กูรำคาญมากเลยเนี่ยมึงไปสักทีนะ มึงเป็น
อ่ะกู
มันไปนานละ
เนอะพี่ออนเนอะ เนอะ เนอะไม่กัน
ไปได้แล้ว ถามจริงๆเหอะต้องการจะกูนะฮะ
ขาสั่น
กูก็ ไม่รู้จะไปนะ ไปสักทีเถอะออกจากห้องกูสักที
เฮ้ย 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 เนอะกูได้ช้าเร็ว เนอะเร็วเนอะ
มึงทำไมไม่ออกจากห้องกูเนี่ย ประถุงรุ่น
เนอะช้างป่า
ไพ่ เพื่อนเล่นมึงอะเดียว
เนอะช้างป่า เนอะ
ประถุงรุ่น
เนอะ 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 ช้างป่าเนอะ มาดิ เร็ว